เออไป ไปกลับบ้านไปลูกไปเร็ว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  นกพี่น้องเห็นบ่นก เห็นบ่นก นั่นนั่น ดูสดๆเลยดู ดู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  เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห นกนกนก เอากันแบบสดๆเลยด้วยนี่ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆของวัน พฤหัสนะครับ ตอนเช้ามาอันดับแรกที่บ่าวแตนต้องทำแต่ละมื้อก็คือ ต้องตามหาคุณหมอครับผม คุณหมอไป เที่ยว ตั้งแต่ ตี 4ตี 5พุ่นละครับ อยู่ป่าอยู่ดงนี่ครับโอ้ยเป็นตาห่วงเนาะแต่ว่า ก็สิขังน้องไว้ก็บ่ได้ครับผมเพราะว่าเลี้ยงมาแบบนี้ครับ คุณหมอฟูฟู อยู่ไหนเอ่ย ครับ แต่ว่าน้องก็สิมาเล่นแถวนี้บ่อยๆครับบ่อนหลุมศพน้องลายครับ หลุมศพน้องลายกับปลูกต้นไม้ไว้ให้สวยงามมากเลยครับนี่ เขาเอิ้นต้นหยังเนาะ นี่จำบ่ได้ครับ ฟูฟู ฟูฟู อยู่ไสเนาะฟูฟูนี่เนาะ ต้องตามหานะคุณหมอสุมือครับผม ฟูฟู แต่ว่า คุณหมอเวลาเรา มาแล้วก็สินอน เอิ้นอะไร ก็มีแต่สินอนเบิ่งเฮาอยู่นั่นแหละครับ ฟู ฟูฟู อยู่ไสเนาะ เจอแล้วครับพี่น้อง เห็นว่าคุณหมอ เนี่ย จับนกจับหนูอยู่นี่นะฮะ ไม่กลับบ้าน ทำไมคุณหมอไม่กลับบ้านลูก ฮะ นี่ครับ ดู คุณหมอ ทำไมไม่กลับบ้าน กลับบ้านเร็ว โอ้ย ไปกลับบ้านไปลูกไป ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไป กลับบ้านไป ฮะ เร็ว หมอไม่กลับบ้านเหรอ นี่ครับพี่น้องมันเป็นป่า ป่านี่นี่ ไปกลับบ้านไปลูกไปไปเร็ว หมอ กลับบ้านไป กลับบ้านไป เร็วลูกไป เร็ว คุณหมอพยานผมมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวงูกินนะ ฮะ เดี๋ยวงูกินนะ นี่นะครับน้องก็สิมาหาเบิ่งนกเบิ่งหนูเนี่ย ได้นกได้หนูซุมื้อเลยครับบางมื้อก็ได้หนูได้นก นี่นะน้องเบิ่งนก ไปกลับบ้านไปลูกไป ไปกลับบ้านไปลูกไปเร็ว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  นกพี่น้องเห็นบ่นก เห็นบ่นก อ่ะ ดูสดๆเลยดู ดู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  เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห นกนกนก เอากันแบบสดๆเลยด้วยนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปีนบ่ถึง เห็นนกครับน้อง โอ้นกขี่โอ้ยตายแล้ว นกเหี่ยวใส่หน้าเบาเต้น นกเอี้ยงครับพี่น้อง นั่นนะครับ ให้มันให้คุณหมอ นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าเป็นอย่างน้อง ถึงว่า บ่เข้าบ้านชอบออกมาเด่นตามนอกบ้านครับพี่น้อง ครับ ครับ เห็นบ่นกแล้วนก เอี้ยง โอ้ นะ ไปแล้วครับ เอี้ยง เอี้ยงจ๋า เอี้ยง เอี้ยง นี่พี่น้อง เป็นหยังคุณหมอเราถึงมา เอี้ยงครับ เอี้ยง เนี่ย พยายามเอาแล้วเอาบ่ได้ครับพี่น้อง มันเป็นป่ามีแต่เป็นนกมีแต่หยังครับ นกหนูงูโอ้ย เป็นห่วงอยู่แต่ว่า ก็ต้องปล่อยน้องครับเวลาน้องอยากออกมานะ นี่เสียงนก เอ๊ะทำไมนกตัวนี้มันบ่ไปเนาะครับ ฮะเอี้ยง ฮะ นู่นนะ นกครับพี่น้อง ไป เข้ากลับบ้านไปลูกไป ไป ไปบ้านไป เอาเขาบ่ได้อ่ะ พยายามพยายามอยู่พยายามอยู่ พยายามอยู่แล้วนะ ไปคุณหมอกลับบ้านไปลูกไป สงสัยต้องได้อุ้มกลับบ้านแล้วล่ะครับบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวแตนขออนุญาตอุ้มคุณหมอกลับบ้านก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวแตนกับฟูฟูในเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ขอบคุณครับ